นะคะถาดนี้ก็เพาะได้ประมาณ 190 ต้นเลยนะทุกคน นี่นะคะ
วันนี้จะพามาดูวิธีการเพาะสลัดนะคะ กว่าจะมาเป็นสลัดที่น่ากินนะคะ เราจะต้องมาทำยังไงไปดูกันค่ะ
โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วก็กด เทค่ะ เทน้ำออกให้หมดเลย ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่เมล็ดกันค่ะ ผักกาดหอม ขึ้นช่ายเพาะแล้ว กรีนโอ๊ก วิธีการทำนะคะ วิธีการทำ เอาฝั่งที่แหลมๆนะคะ เสียบเข้าไปในรู ต่อไป เรียงให้มันได้แบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยหนึ่งแถวก็คือหนึ่งต้นนะคะ ใส่ไปเม็ดเดียวพอ เลือกเลยว่าจะใส่อะไรนะคะ อันนี้เป็น red oak ค่ะ มี red oak ผักกาดหอมขึ้นช่ายสลัด green oak แล้วก็ mini cos แล้วก็ฟิเล่นะคะ นี่ก็คือผักที่มีอายุประมาณ 5-6 วันนะคะ ที่เพาะไว้แล้วเนาะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย อันนี้อายุประมาณ 5-6 วันนะ น้องก็จะมีลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ แต่ประมาณ2ใบ เดี๋ยวจะเอาให้ดูรากนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้รากของเขา เห็นไหมคะ ก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ หลังจากนี้ประมาณ 11 วันถึงจะใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่งอกเพราะว่ามันเป็นเมล็ดขึ้นช่ายต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ว่าเริ่มแตกๆแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ Baby cos